ใช่ต้นทุนชีวิตคนเราไม่เท่ากันเจ้าสโสจเจริญเนี่ยจบป .4 โตมาจากครอบครัวขายหอยทอดเจ้าโสธนินตอนเป็นวัยรุ่นเป็นลูกจ้างเป็นแคชเชียร์แคชเชียร์เก็บตังค์แบบที่เราเห็นในโลตัสอ่ะคุณวิกรมกรมดิด์ขายถั่วขั่วอยู่ท่าม่วงเมืองการคุณตันนิชิตันจบม .3 ทำงานเป็นกรรมกรแบกหามค่าแรงวันละเจ็ดบาทมันไม่เท่ากันไม่เท่ากันเลยเขาต่ำกว่าเราเยอะมันไม่เกี่ยวกูในต้นทุนท่าพิ่ทัิษิณเลยจบสัมภาษณ์เหมือนกันเนี่ยทำไมทำไมเขารวยว่บกูได้อ่ะฮะกูโง่เหรอกูไม่ได้โง่อาาูมมมเยวทไไ่่รแบบะ กูกระจอกเองไงคนมันจะไม่สู้อ่ะมันตัดสินใจตั้งแต่ต้นอยู่แล้วมันจะไม่สู้ไอ้คำว่าต้นทุนไม่เท่ากันมันเป็นข้ออ้างข้ออ้างให้ความกระจอกของมึงข้ออ้างให้ความไม่สู้ของมึงนั่นแหละมึงอย่ามาอ้างเลยว่าต้นทุนน้อยกว่าไอ้พวกต้นทุนมากกว่าถ้ามันไม่เอาต่อถ้ามันไม่สู้ต่อไม่เรียนรู้มากขึ้นไปอีกอ่ะมันก็ชิบหายได้เหมือนกันต้นทุนของมึงคือใจมึงนี่แหละอาจารย์เฉลิมชัยเนี่ยโดนดูถูกเท่าไหร่โดนสศประมาทเท่าไหร่ทำไมทำไมกลายเป็นศิลปินระดับประเทศได้ทำไมทุกสาขาอาชีพมมมมัััันนนนนนีีคประสบบวาาาาททท้้้้งงแแต่ขขออยุให ไล่ขิงมีร้านสองร้านคนเราถ้าคิดว่าตัวเองมีคุณค่าสามารถประสบความสาเร็จได้มันคิดถูกแล้วถ้าคิดว่าเราเป็นคนไม่เอาไหนไม่สามารถประสบความสาเร็จได้มันก็คิดถูกอีกแหละมันอยู่ที่ความคิดของมึงมันอยู่ที่ภาพที่มึงมองเห็นตัวมึงเองมันอยู่ที่ความรักความศรัทธาแล้วก็ความเคารพตัวเองของมึงทั้งนั้น ตเตนะนิยติโลโกโลกของมึงหมุนไปตามความคิดของมึงคิดว่าตัวเองจะล้มเหลวจะจนมึงล้มเหลวแน่มึงจนแนะ่คิดว่าตัวเองจะรวยได้สําเร็จได้มึงรวยแน่มึงสําเร็จแนะ่ไอปัจจัยภายนอก,กอุปสรรคยังไงก็มีมันไม่ได้มีเพื่อขวางมึงมันมีเพื่อมาเสริมสร้างให้ตานานชีวิตของมึงมันยิ่งใหญ่ขึ้นถ้าความสาเร็จมึงไม่มีอุปสรรคนัแค่นั้นแต่ถ้าความสําเร็จมีอุปสรรคความสำเร็จมึงแม่งโคตรยิ่งใหญ่วาสนาแปลว่าต่อเนื่องบารมีแปลว่ากําลังใจกําลังใจเต็มเต็มของมึงเนี่ยมันเป็น วิวัสนาไม่ได้ถ้ามึงยังไม่สร้างบารมีก็เริ่มจากทานไง านบารมีให้คนก่อนให้ประโยชน์กับผู้คนก่อนช่วยคนก่อนช่วยเขาแก้ปัญหาจำนวนเงินของมึงเนี่ยมันจะสัมพันธ์กับจํานวนแล้วก็ขนาดของปัญหาที่มึงแก้ผู้คนกดของโลกมันมีแค่นั้นพอสร้างทานบารมีแล้วมึงก็สร้างศีลบารมีมึงก็ทํานิสัยดีๆไม่เบียดเบียนใครในขมาบารมีทําใจดีๆพิจารณาตามความเป็นจริงให้เห็นทุกข์ของโลกให้เห็นทุกข์ของผู้คนมึงทําธุรกิจมึงต้องเข้าใจทุกข์ของคนถ้ามึงเข้าใจทุกข์ของมึงไม่ได้มึงก็เข้าใจทุกข์ของคนอื่นเขาไม่ได้ถ้ามึงมองไม่เห็นทุกข์ของต สิ่งที่มึงทําให้มันรู้แจ้งแทงตลอดวิทยาบาร,รมีเพียรพยายามไม่สําเร็จไม่เลิกไม่ล้มเลิกง่ายๆคนไม่มีล้มเหลวหรอกแม่งส่วนใหญ่ล้มเลิกขันติบาร,รมีอดทนเวลามึงทาอะไรก็แล้วแต่มันต้องมีคนมาเบียดเบียนมึงทั้งกายวาจาใจมันมีอยู่แล้วความอดทน,น,ทน,ยยยนจะทำให้มึงกลายเป็นยอดคนตราจากาบารมีผู้ดจาใทำจริงจริงใจไม่หลหอกลวงเขาอธิษฐานบาร,รมีตั้งมั่นในเป้าหมายของมึงไม่โรเลยอธิษฐานไม่ได้แปลว่าขอแปลว่าตั้งมั่นเมตตาบารมีมึงมองทุกคนรอบๆตัวมึงด้วยความรักความเอเพื่ออยากให้เขาพ้นทุกขยาาก้เคมีสุบ ารมีถ้ามึงช่วยใครไม่ได้จริงๆมึงก็ต้องปล่อยวางมึงเอาความสามารถของมึงไปช่วยคนอื่นต่อนี่วักษาาบารมีมันเกิดตรงนี้เลิกพูดเรื่องต้นทุนชีวิตต้นทุนหาเหวอะไรได้เลยมันไม่มี